สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับผมพามาชมตัว Isuzu นะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับโฉมเก่านะใส่เป็นล้อ TE37 สเปค 8.5 ออฟ 40 นะครับ รัดด้วยยาง SportX 2 55 50 18 นะครับตัวนี้ แปลงดุมเป็น 6 ออก 5 รู 114 นะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสเปคว่าล้นไม่ล้นนะครับเป็นงานไทย B Sport นะครับล้อตัวนี้แปลงดุมออกมา 1.5 1.2 นิ้วนะครับเดี๋ยวดูว่าล้นขนาดไหนนะครับ นี่ด้านหน้านะครับระยะการล้นก็อยู่ประมาณต้องมีนิ้ว 1 นิ้วนะข้างหน้านะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่คือในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็ล้นอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะ ด้านหลังจะล้นกว่าหน้านะครับจากที่ภาพได้เห็นเนี่ยน่าจะล้นกว่าหน้านิดนึงนะครับ ส่วนความสูงเดิมนะครับกับยาง 255 50 นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วมือสอดเข้าไปดู ตอนนี้ใช้ 5 นิ้วมือกับอีกประมาณ 2 นิ้วก็อยู่ประมาณ 7 นิ้วมือนะครับตรงเนี้ย ความสูงตรงนี้อยู่ที่ 7 นิ้วมือผมนะครับ 7 นิ้วมือคนผมมือผมอ้วนนะ มือผมอ้วนอยู่นะครับ ดูด้านหน้านะครับ ความสูงเดิมด้านหน้าเหมือนกันนะครับคันนี้ก็เดิม ตอนนี้ 5 นิ้วมือกับอีกประมาณนิ้วมือก็อยู่ประมาณ 6 นิ้วมือนะมันมืดใช่ไหม ตอนนี้อยู่ประมาณ 6 นิ้วมือผมนะครับด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับตัวล้อเดี๋ยวไปดูตัวล้อต่อดีกว่านะครับ สวยจัดเลย มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ เขาเรียกว่า e-band แล้วกันนะครับหรือว่าก้านเรียบนะครับ เป็นล้อ TE37 งาน B Sport นะ ตัวนี้เป็นงานไทย B Sport สีปีใหม่นะครับเป็นสีออกโทนเข้มนะครับ แสงมันอาจจะเพี้ยนแล้วแหละตอนนี้แต่ไม่เป็นไรผมให้ดูมิติแล้วกัน ตัวนี้ เป็น5รู114นะครับแป้งดุมเรียบร้อยใส่ ตัวปลอกกันสั่นแล้วนะครับใส่ตัว อะแดปเตอร์ นี่ครับใส่อะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับ เป็น 1.2 นะครับไม่ต้องตัดน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยางจะเป็น SportX นะครับ 255 50 นะ ยางตัวนี้ผมขายเป็นหลักเลยนะครับที่ร้านนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวล้อสวยจัดเลยนะ งานไทย B Sport นะครับ อันนี้แปลงดุม5รู นี่นะครับ ขอใช้แสงไฟช่วยแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน มองไม่เห็นจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวไปดูรถต่อนะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยาง สไตล์นี้แบบนี้ทรงนี้สอบถามได้เลยนะครับล้อยางแล้วก็ อะแดปเตอร์ชุดนี้อยู่ที่ 28,000 บาทจบเลยนะที่เราเห็นเนี่ย 28,000 บาทพร้อมแปลงดุมนะครับ โอเคสวัสดีครับประมาณนี้นะ 0945409999 สวัสดีครับ